สวัสดีครับ งานเก้าออกอยลอยเก็บความสนุกมาแล้วครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้าน KhoaOat Toys นะครับ เราจะมารีวิว รถเครนบังคับนะครับ สเกลประมาณหนึ่งต่อยี่สิบสี่นะครับ ตัวนี้เป็นรีโมท สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ เรามาดูอุปกรณ์ภายในกันนะครับ เรามาดูสินค้าภายในกล่องนะครับ ภายในกล่องที่มีมาให้นะครับ ก็จะมีตัวรถเครนหนึ่งคันนะครับ มีรีโมท มีรีโมทนะครับ มีรถเครน ตัวรถนะครับ แล้วมีคล้ายๆเป็นเหล็กนะครับ มาให้ยกนะครับหนึ่งอัน มีสายชาร์จ ยู เอส บี มีแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ในรูปนะครับ มันจะเป็นแบตแบบสามก้อนนะครับ
แม่
ขนาดแบตมันจะอยู่ที่เจ็ดร้อย
เป็นเงยเนย
มิลลิแอมป์ สามจุดหก โวลต์นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นแบตรุ่นใหม่นะครับ แบตที่ทำมาใหม่จะมีมาก้อนเดียวนะครับ
อ้า
ขนาดแบตจะอยู่ที่ แปดร้อย
ว
มิลลิแอมป์นะครับ
อ้าว
สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ คือจะให้พลังงานที่สูงกว่าตัวเก่านะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมารีวิวการใช้งานรถกันนะครับ
วางรถ
อันดับแรกนะครับ เปิดฝานะครับ เปิดฝา ใส่แบต นะครับ แบตเตอรี่นะครับ
เราก็นี่มองแล้วก็
ปิดฝา อืม รีโมท จะแกะยากนิดนึงนะครับ รีโมทจะเป็นถ่าน สอง เอ สองก้อนนะครับ ขนาด สอง เอ นะครับ
ในการเงียง เด็กตอนนี้ไม่ใช่เด็กตอนเงียง เด็กตอนเงียง
นะครับ
เด็กตอนนี้
อันนี้เราก็มาเปิดสวิตช์ ที่ตัวรถนะครับ เปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เปิดสวิตช์ อ่า นะครับ ไฟก็จะติดนะครับ ตัวรีโมทนะครับ เวลาเล่นนะครับ คือถ้าไม่เปิดสวิตช์รีโมทมันจะกดไม่ได้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ ให้เรากดสตาร์ทที่ปุ่มลูกกุญแจก่อนนะครับ มันก็จะมีเสียงสตาร์ทเครื่องยนต์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นปุ่มเปิดเพลงนะครับ มันก็จะมีเพลง นะครับ อันนี้เป็นเสียงแตรครับ บีบแตร นะครับ อันนี้เป็นปุ่ม demo นะครับ ตัวตัวรถจะเล่นเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามา เป็น manual ก่อนนะครับ เราบังคับเองนะครับ อันนี้ บังคับยกเครน นะครับ เดินหน้า ถอยหลัง เลี้ยวซ้าย ถอยหลัง นี่ครับ นะครับ แบบนี้นะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ เอาเครนลง
นี่เหรอแก
นะครับ อันนี้เรามาดูโหมด demo นะครับ demo มันจะเล่นเองนะครับ อันนี้นะครับ โหมด โหมดเล่นเองนะครับ นี่ครับ
มาเกมที่ปากงาน
โอเค เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับโหมด demo อ่า เรามาเก็บเครน อ่า เวลาเลิกหยุดเล่นนะครับ เราก็กดปิดสวิตช์นะครับ มันจะร้องบอก bye bye นะครับ
งองงเก้าเก่า
โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
กดติดตามกดกับกะไกกด กระดิ่งให้พวกเรานะครับ ขอบคุณครับ